สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาดูอาณาจักรของเล่นของเรา ใหญ่โตมากค่ะ เป็นปราสาทนะ มาดูห้องแรกเป็นห้องน้ำอันนี้เป็นที่กันเห็นไหมแต่มันมันอาจจะโดนน้ำนะเพราะมัน อันนี้เป็นอ่างล้างหน้าค่ะ นี่เป็นชักโครกนะเขาไม่เปิดกันละกันบูว่าเดี๋ยวมีน้ำบูวันเป็นตะกอนค่ะ ขอโทษนะคะ
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
เปิดกันนะคะ นี่ค่ะมีน้ำไหลออกมาด้วยค่ะ สวยนะคะ อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยว อันนี้เป็นที่ถูพื้น อันนี้เป็นที่ใส่น้ำนะคะ ที่ใส่น้ำอันนี้เป็นอะไรที่ถูพื้นนะคะ แม่พ่อจ๋าไม่ได้เปิดหน้าจอเลยนะ นี่เป็นตะกร้า ตะกร้าค่ะ
ถ่ายติดอยู่
ติดอยู่แล้วเนี่ย
ติดอยู่
นี่นะคะเป็นตะกร้า <laughs> ก็จะไปดูห้องต่อไปกันเลยค่ะ ห้องต่อไปเป็นห้องนอนบาร์บี้นะคะ ห้องนี้จะจะแบบ แบบเป็นบาร์บี้เยอะเลยนะ อันนี้เป็นไข่ค่ะ เป็นไข่ ไข่ คนนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อเบลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ ชื่อว่าบัตเทิลชายค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าม้าพิกาซัสนะคะ อันนี้เป็นรถเข็นเด็กเป็นของเชลซี แต่มันเป็นพวงกุญแจ คนนี้ชื่อเบล เบลล่านะคะ คนนี้ชื่อว่าไกล่าค่ะ ไกล่า ไกล่า ใส่ชุดแบบ เป็นแบบชุดสีแดงๆนะคะ เป็นลายคนนี้ชื่อว่าโลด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 โอ้ยบาร์บี้ตก นี่ชื่อกิกกี้นะคะ กิกกี้นะคะ น่าจะแบบขี้เหร่นิดนึง อันนี้เป็นแอนนาค่ะ แอนนาก็จะมาในชุดของเอลซ่า มีกากเพชรด้วยนะคะนี่ เป็นเพชร เป็นลายเหมือนหิมะนะคะ อันนี้เป็นโซฟาสีม่วง ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบ เป็นอะไรอะเป็นที่วางของนะคะ นี่ชื่อเบลวาค่ะ นะคะ นี่เป็นพัดลม มีตะแกรงอะไรเงี้ย เดี๋ยวเปิดแล้วนะคะ นี่ มันจะหมุนได้แบบนี้นะ อันนี้เป็นคิตตี้ มีคิตตี้ มีน้อง มีน้องเอเล็กซ่านะคะ แล้วก็มีน้องเชลซี ก็ เป็นกล่องตะเบียงค่ะ เป็นแบบ ให้ใส่กับข้าวนะคะ เป็นกล่องใส่กับข้าว คนนี้ชื่อลาพันเซล ผมสี ขาวนะคะ สวย นะคะ คนนี้ชื่อเอลซา อันนี้เป็นตัวแทนนะคะ เป็นข้อต่อ ข้อต่อ ทั้งแขนขา หน้ามันก็จะประมาณนี้ หน้าหัวใหญ่มากค่ะ จะบอกก่อนว่าหัวใหญ่มากๆ ไปดูรถกันต่อไปกันเลย อันนี้เป็นถังขยะ ก็จะมีรองเท้าข้างหนึ่ง ข้างหายไปข้าง ค่ะนี่ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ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 นะคะ ให้บาร์บี้สำหรับนั่ง อันนี้เป็นแบบนี้ เป็นแบบ เขาแบบ อะไรอ่ะ ให้ใส่เงินของบาร์บี้นะคะ ก็จะมีเงิน เห็นไหม นะคะ อุ๊ย ต้องวาง ค่อยวางที่หลังก็แล้วกัน ข้างในกล่องนี้นะคะ ก็จะเป็น รองเท้าบูทผู้ชาย อันนี้มันก็ไม่โฟกัสอะเอาโฟละโฟละ รองเท้าสีเขียวนะคะ นี่จะเป็นสีแดง แท้หมดเลยนะเนี่ย อันนี้ก็แท้ค่ะ รองเท้าแต่งงานก็มีเดี๋ยวอุ๊ยเหล็ก รองเท้าแต่งงานเหล็กนะคะ เดี๋ยวหาก่อน อืม เล็กมาก สำหรับบาร์บี้ตัวใหญ่ มีรองเท้าแค่นี้นะ เพราะว่าเราไม่ค่อยเก็บสะสมรองเท้า ก็จะไปดู ตรงนี้ค่ะ ไอ้นี่ชุดของคนรับใช้นะคะ มันขาดแล้วล่ะ มันขาดแล้วแหละนะ แต่พอเล่นได้มาก อันนี้เป็น มาแขวนเสื้อค่ะ คนนี้ชื่อมิวกี้ อุ๊ย แขนก็ ตั้งตรงนี้ก็ได้พอ นี่นะคะ ผมมันติดอ่ะ นี่ อันนี้เป็นโต๊ะหัวเตียงแล้วก็จะมีโทรศัพท์อะไร อันนี้ชื่อว่ามิวกี้นะคะ มิวกี้ มิวกี้ เอามือขึ้นได้ค่ะ แล้วก็จะแบบประมาณประมาณนี้ค่ะ ผมค่ะ เสื้อเป็นสีขาวเลยนะ อันนี้ชื่ออเล็กกาค่ะ อเล็กกา มิวกานั่นแหละ มันก็จะแบบนี้ หน้าใหญ่มากค่ะ ลูกตานี่ไม่แพ้เลยค่ะ ลูกตาไม่แพ้ใครเลยนะทีเนี้ย เป็นคนรับใช้นะคะ คนนี้ ชื่อ มิว มิว มิวล่าค่ะ ข้างบนคนนี้ชื่อ ลิลจินนี่นะคะ จินนี่ คนนี้ชื่อจินนี่ จินนี่นะคะ นี้ชื่อ อารอร่าค่ะ อารอร่า คนนี้ชื่อเชลซี
อ๋อ
ไปติดแก้ว <laughs> นี่ชื่อเชลซีนะคะ ยกแขน อันนี้ก็จะเป็นพวกพวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นปากกา อันเป็นสปริงตึง ไม่มีตูดเลยค่ะ ไม่มีตูดนะคะ <laughs> อันนี้ชื่อ มาม่า มาม่า คนนี้ชื่อน้องเคเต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  อันนี้น้องคิตตี้นะคะ อันนี้ด้วยแป๊บนึงนะคะ ชายู แหมจะเล่นเฟซ <laughs> อันนี้ชื่อว่าปั๊ปปี้ ปั๊ปปี้ ชื่อปั๊ปปี้นะคะ เป็นอันนี้เป็นหมวก <laughs> สีชมพูนะ อันนี้มีรองเท้าลายสายฟ้า คนนี้ชื่อว่าบาร์บี้ บาร์บี้ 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 หน้าสวยมาก เราซื้อมาตั้งแต่วันนี้นะนั่นนี่ไม่พัง
พอเยอะนะ
เยอะแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นกำไล กำไลนะคะ อันนี้เป็นต้นหู สวยมาก เป็นรูปดอกไม้นะคะ
ไม่พอนะ พอแล้ว เดี๋ยวลูกเล่นละครหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบายไป
แล้วก็เล่นละครเนาะ
อืม
เล่นละครดีกว่า
บันทึกไปแล้ว ไม่ทันแล้วบันพ่อบันทึกแล้ว